เล่นชุบกันด้วยนะเล่นชุบกันด้วยนะ
รถวิ่งคันนึงเอาดิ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 ปี
ตายไปดิเหี้ย
โว้ยเหี้ยแกงทุเรศ
ไอ้เหี้ยเล่นทุเรศจัดเลยควาย
ไอ้เหี้ยไทยตัวเรือเหี้ยไทยตัว
ตายไปดิเหี้ย เล่นทุเรศจัดเลยเหี้ย
มึงไหนสัตว์ไอ้เหี้ย
เล่นโคตรทุเรศเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
เล่นโคตรทุเรศเลยเหี้ย
ควายเหี้ย
ชุบมาหน่อยชุบมาหน่อยชุบมาหน่อย
สัตว์ภาพมึงเหี้ย
หัวมึงแตกแน่ไอ้เหี้ย
ควาย
โอ้ยเหี้ย
มึง
ไปเหี้ยปล่อยเหี้ยปล่อย
ควายเหี้ยควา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 ยเหี้ยสู้ไม่ได้พี่ โง่
ตีแต่หัวไอ้บอลด้วยไอ้เหี้ย
ต่อตากูสัตว์
มึงนับดินับดิ
เล่นโคตรทุเรศเลยไอ้สัตว์
ใต้ตีน
เอาศพมากอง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 ไอ้เหี้ยรู้มากชิบหาย
เงียบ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  ฟังนะ
สู้ไม่ได้ก็ร้องไปเรื่อย
บอกให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆมึงไปหัดอ่านกฎประเทศบ้างไอ้ควาย
ไม่แป๊บนึงนะกูอยากรู้ว่าอีตัวที่สร้างปัญหามันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ทำไมลบมุดหัวอยู่ไหนไอ้เหี้ยให้คนอื่นออกหน้าให้หรอไอ้สัตว์ไม่กล้าจะสู้หน้าไอ้เหี้ยพอโดนพอแซะคนอื่นที่กล้านะ
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเทมอ่ะไอ้ตัวเลีย
แซะพ่อคนอื่นแซะกลับแล้วร้องไห้เฉยสำออยชิบหายไอ้เหี้ย
ทำตัวสว่างกลับมานะครับทำตัวสว่าง
กินปลามั่งไอ้เหี้ยความจำจะได้มีไอ้สัส
จบเดี๋ยวเจอต่อ
เฮ้ยบูมหน่อยบูมหน่อย
สู้ไม่ได้ดิ้นหนีสู้ไม่ได้ดิ้นหนี
มารวมตรงกลางหน่อยเว้ยรวมตรงกลาง
ผัวใหม่ก็มีผัวเก่าก็คิดถึงมันคืออะไรวะ
ว้าย มาบูมหน่อยเว้ยน้องบูมหน่อยเว้ยน้องมาตรงกลางมาตรงกลางมา ฟังนะฟังนะพวกมึงทำได้เว้ยเฮียเจอแม่งดีๆหมดฮิโรชิแต่ไม่แตก สมเพชไอ้เฮีย
ฟังนะกลัวแกมันแตกแน่อยู่ที่ไหนกับแก
ใต้ตีนแม่งอะไอ้เฮีย ใต้ตีนแม่งทุกที่อะ
ใต้ตีนมึงไงเหี้ยแล้วไม่ต้องมาร้องไห้มาหาเองนะไอ้เหี้ย
จะที่ไหนแม่งก็ใต้ตีนไอ้สัตว์
ไม่ล้มไหวเหี้ย
ไปทิ้งไว้เนี่ยเหี้ยขยะ เอาไปทิ้งน้ำเอาไปทิ้งน้ำเอาไปทิ้งน้ำ
ปนปนปน
ปนเอาไปทิ้งน้ำ ที่ไหนแม่งก็ใต้ตีนกูอยู่ดีเลยไอ้เหี้ย
ฟังก่อนถ้าเอาไปทิ้งน้ำ พูดรอบเดียวนะถ้าเอาไปทิ้งน้ำห้ามมี ammunition ว่ายน้ำเด็ดขาดกฎประเทศมึงโดนปรับ1 ล้านนะคะ
ห้ามแบบว่าแบบเฮ้ย
ไอ้บอกเขาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ห้ามว่ายน้ำลงไปนะ
ให้ความรู้ควายก็ได้ค่ะ
สอนเด็กอนุบาลไม่
ตกน้ำปุ๊บปล่อยศพนะเว้ยพวกควายเหี้ยรู้ปะ
ไอ้จีมึงจบก่อนน้อง
มาด่ากูวะ
ไอ้จีมัน
มาด่ากูวะ
กูไม่รู้จัก
คนจบไปแล้วมีคนจบไปแล้วพี่ปล่อย
อ๋อไปจบที่อื่นไปจบที่อื่น หนูโดนด่าเลย
มันมี11 คนอยู่
โอ้ยเหี้ยเหมือนมาไฟให้มันแบบมีไฟอะไรอย่างเงี้ยโคตรทุเรศเลยสัตว์มาไฟตอนจากประเทศจะรีอยู่แล้วไอ้สัตว์
กระจายจบเลย
มันครบ10ป่ะมันครบ10ป่ะ
มีประมาณ11ประมาณ11 คน
โอเค
จบแล้ว
จะโดน
ไม่พี่พอรู้ว่าจะโดนปรับไงมาก่อน